เราไปต่อกันเลยนะคะกับเรื่องของการให้ความช่วยเหลือทางด้านของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลกก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีไฟไหม้บ้านนักเรียนยากจนของโรงเรียนเทศบาลสามพร้อมกับให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้วค่ะ ทางด้านของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลกนะคะโดยนายวัลลภนาเมืองรักนะคะหัวหน้ากลุ่มการพัฒนาสังคมและสวัสดิการพร้อมกับเจ้าหน้าที่ได้ลงการลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีไฟไหม้บ้านนักเรียนยากจนโรงเรียนเทศบาลสามหรือโรงเรียนวัดท่ามะปรางนะคะซึ่งต่อมาก็ทราบว่าหัวหน้าครอบครัวในครอบครัวนี้เนี่ยคือนางปุ่นดวงอาทิตย์อายุห้าสิบเก้าปีมีอาชีพรับจ้างล้างถ้วยข้าวนะคะมีรายได้วันละสามร้อยบาทมีสมาชิกในครอบครัวเนี่ยที่อาศัยอยู่ร่วมกันมีทั้งสิ้นห้าคนประกอบอาชีพอยู่แค่สองคนเท่านั้นนะคะสามีของนางดวงอาทิตย์เนี่ยของนางปุ่นเนี่ยไม่สามารถประกอบอาชีพมาได้สามปีแล้วค่ะเพราะว่าแขนขาอ่อนแรงเดินไม่ไหวนะคะบุตรชายเป็นผู้พิการหูหนวกเป็นใบ้เนี่ยรับจ้างทำงานบ้างเล็กน้อยส่วนนางช่างอายุแปดสิบห้าปีก็เป็น คุณแม่เนี่ยนะคะทำขนมจีนน้ำยาขายที่ตลาดร่วมใจค่ะมีรายได้เพียงวันละประมาณสองร้อยบาทเท่านั้นแล้วก็มีหลานอีกสองคนนะคะเด็กหญิงณัฐธิชาดวงอาทิตย์เนี่ยอายุแปดปีเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองโรงเรียนเทศบาลสามวัดท่ามะปรางแล้วก็พ่อแม่ของเด็กเนี่ยเขาแยกทางกันด้วยนะก็ไม่ได้ส่งเสียเลี้ยงดูนะคะส่วนทางด้านของเด็กชายจิรวัฒน์ดอนเนตรงามอายุสองปีเศษเนี่ยก็เรียนอยู่ที่ชั้นประถมวัยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนวัดยางมีมานะบิดามารดาก็แยกทางกันด้วยเช่นเดียวกันค่ะก็พื้นที่ที่อาศัยอยู่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เช่านะของโรงเรียนเซนนิโคลัสเขาไว้เสียค่าเช่าปีละแปดร้อยบาทซึ่งในช่วงเย็นของวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ได้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรทำให้บ้านเกิดไฟไหม้แล้วนางปุ่นเนี่ยกลับมาพบเห็นพอดีก็เลยสามารถดับไฟได้ทันแต่ดับไฟได้ทันเนี่ยบ้านก็เสียหายไปบ้างแล้วรวมถึงเสื้อผ้านักเรียนของเด็กๆเนี่ยนะคะก็ได้รับความเสียหายไปด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทางด้านของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลกได้พิจารณาช่วยเหลือเงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจนรายละ สามพัน บาทและจะดำเนินการประสานเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลกให้ความช่วยเหลืออีกทางหนึ่งนะคะทั้งนี้ค่ะทางด้านของท่านผอ.และครูโรงเรียนเทศบาลสามก็ได้มีการนำเสื้อผ้าชุดนักเรียนมามอบให้กับเด็กทั้งสองคนในเบื้องต้นแล้วนะคะรวมไปถึงครอบครัวเองก็จะได้รับสวัสดิการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยคนพิการนะคะรวมถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเพื่อจ่ายในชีวิตประจำวันต่อไปค่ะนั่นก็เป็นความช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะสมาชิกครอบครัวจริงๆแล้วรวมทั้งหมดเลยเนี่ยหกคนถ้าหากว่าไม่ได้รับการช่วยเหลือก็จะค่อนข้างลำบากนะคะแต่ก็ยังดีที่เหตุการณ์นี้ไม่ได้มีผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างใด
ค่ะ